คุณชายสี่พามี๊เที่ยว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเปิด vlog กันที่นิทรรศการรักดอกนะคะ ในธีมมหัศจรรย์แดนมาลีนี่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว รอบนี้รักดอกจัดงานที่จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยครั้งนี้มีค่าเข้าอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท น้องหมาฟรีนะคะ เด็ก เด็กถ้าจำไม่ผิดน่าจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่แล้วก็เอ่อวันธรรมดาเปิด เก้าโมง วันเสาร์อาทิตย์น่าจะเปิดประมาณ เจ็ดโมงนะคะ เวลาปิดจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวอาจ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอ่อของนิทรรศการเอาไว้ในโพสต์ด้านล่างก็ลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะทุกคน หัวยุ่ง <laughs> นี่แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงงานแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในงานวันนี้กันนะคะ อ๋อลืมบอกเรามาในธีมแบมบี้น้อยนะคะ ในสวนดอกไม้ <laughs> นี่
มีคนเรียกให้แล้ว
อืม
มีคนเรียกให้แล้ว
สะหนุ่มค่ะ มา จุดถ่ายรูปย่อยๆในงานค่ะทุกคน
หู หูขาดข้างหูขาดข้าง อุบะอุบะบะ
ไปครับ ไป อืมดมดอกไม้ อืมดมดอกไม้ปลอม กินแล้วเหรอ
หิวเหรอใช่
ฮัลโหล เฮ้ยอย่าเลีย
หิวน้ำหิว
เห็นชายไหมคะทุกคน <chuckles> ชายอยู่นี่ฮะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับมุมถ่ายรูปที่มหัศจรรย์แดนมาลีที่รักดอกราชบุรีนะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็วันนี้ชายมานะคะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเรามาวันธรรมดาค่ะ แนะนำว่าให้มาวันธรรมดาที่ไม่ตรงกับวันหยุดนะคะ รอคิวไม่นานคนไม่เยอะมากกำลังโอเคเลยไม่เอ่อถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งไม่อากาศค่อนข้างสบาย แต่ว่าก็มีร้อนบ้างตรงเอ่อบางจุด ก็แนะนำให้พกพัดลมส่วนตัวมานะคะ หรือว่าพวกทิชชู่เปียกอะไรอย่างงี้มาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ อ่าสำหรับบริการเครื่องดื่มมีอยู่ด้านในเกือบแบบจุดที่ สิบห้า สิบหก ไปเลยนะคะ ก็จะเหนื่อยนิดนึง แล้วก็แบบไปนั่งชิลๆ มีที่สำหรับเอ่อนั่งพักอยู่เหมือนกัน สำหรับวันนี้นะคะ ชายกับมามีก็ต้องขอปิด vlog ที่ มหัศจรรย์แดนมาลีรักดอกราชบุรีแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเอาไว้จะได้รู้ว่าชายจะพาไปเที่ยวที่ไหนใน vlog ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย